สวัสดีครับผมช่างอัฐ วาซาบินะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาพอกอีพ็อกซี่นะครับที่ตัวเรือนลิ้นเร่งนะครับเพื่อที่จะไปทำการคว้านนะครับเปลี่ยนใบเป็นใบยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอะไรต่างๆนะครับที่เขาทำกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นเรือนเดิมๆนะครับ อ่าเรือนเดิมๆเราต้องทำการถอดนะครับถอดเอาแค่ตัวเรือนออกมานะครับ ก็ถอดอุปกรณ์ให้หมดเลยนะครับพวกขาจับยึดลิ้นเร่งใบลิ้นเร่งแกน แกนของใบลิ้นเร่งนะครับน็อตตั้งปีกผีเสื้อนะครับตัวปรับตั้งเดินเบาแรงต่างถอดออกหมดเลยนะครับถอดโอลิงออกด้วยนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ <coughs> อ่ะเรือนสับผมมีนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้เรือนตัวเดิมของเขานะครับอ่ะผมก็ทำการ เดี๋ยวจับทำการตัวเรือนเดิมของเขาให้เลยคว้านนะครับยี่สิบแปดมิลนะครับเขาต้องการยี่สิบแปดมิล อ่ะเดี๋ยวก็จัดการให้นะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการล้างให้สะอาดนะครับอ่ะ นี่ก็ผมทำการล้างละในระดับหนึ่งนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเราก็ทำการอีพ็อกซี่นะครับนี่ อีพ็อกซี่ที่ผมใช้ก็จะเป็นอีพ็อกซี่แบบผสมเป็นดินน้ำมัน เป็นแบบดินน้ำมันนะครับอ่ะ นี่ก็เอามาในระดับหนึ่งนะครับจะเพิ่งเอามาเยอะก็ได้นะครับมัน ใช้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ อ่าก็จะมีหลอดอ่าซองสีน้ำเงินกับซองสีเงินนะครับนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็แบ่งมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะครับก็กะกะเอานะครับนี่ให้มันใกล้เคียงกันนะครับนี่ อ่ากะกะเอาให้มันใกล้เคียงกัน อ่าให้มันใกล้เคียงกัน ไม่ได้ต้องไปชั่งน้ำหนักอะไรเยอะหรอกนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็บี้ให้เข้ากันเลยทีนี้ <coughs> อ่า อุดอีพ็อกซี่นะครับไม่ยากนะครับแต่ว่าเราต้องรู้นะครับว่าจุดที่เราจะอุดเนี่ยเราต้องอุดตรงไหนบ้างนะครับอ่า สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ อ่า แล้วก็บี้มันเข้ากันเลยในระดับหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าถ้ามันเหนียวติดมือเราก็หาน้ำแฟบนี่แหละนะครับน้ำแฟบเราเนี่ย น้ำผสมแฟบนะครับ เพื่อที่มันจะมาจับนี่ มันก็จะลื่นแล้วนะครับแต่กาวก็ยังจะเหนียวอยู่นะครับอ่า เราก็ทำให้มันเป็นเส้นนะครับนี่เป็นเส้นอย่างนี้ นะครับรูดรูดทำเป็นเส้นเหมือนงูเนี่ย อ่าเพื่อที่จะได้
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
ได้ลงไปอุดตามร่อง ตามร่องของโอลิงนะครับโอลิงตัวเดิมของมัน อ่า นี่ นี่เห็นไหมมันก็จะเหนียวติดมือเห็นไหมเวลาผมยกมือจะเหนียวติดมือผมต้องอาศัยน้ำแฟบ อ่าน้ำแฟบนะครับ นี่เราก็ไล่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 เลยนะครับ นี่ก็ดูตามได้เลยนะครับ ว่าอุดตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้ไปคว้านนะครับ เปลี่ยนใบ บางคนอาจจะอุดทั้งหมดเลยตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ผมจะอุด ตรงหลักๆของมันนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เปลืองอีพ็อกซี่ด้วยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องไปอุดจนหมดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อุดเหมือนของเดิมของมันนะอุดแทนโอลิงนะครับ เพราะว่าตรงโอลิงมันจะขาดออกนะครับ ใช้น้ำแฟบเพื่อไม่ให้มันติดมือนะครับนี่ แล้วก็มือจุ่มน้ำแฟบมา ลูบ ลูบแล้วกดกดกด กดกาวลงไป ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไปปาดให้มันเรียบก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องกลึงปาดหน้าออกอยู่แหละนะครับ นี่ ประมาณนี้แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับอ่ะ ต่อไปก็อุดจุดต่อไปได้เลย ต่อไปก็จะเป็นในรูตรงนี้นะครับนี่ นี่ อ่ะ เราก็ทำเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นลงไป นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เต็มหน้านะครับ แล้วก็กดกดกดลงไป เดี๋ยวมันจะมีรูอากาศข้างในนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ อุ้ย อ่าเดี๋ยวผมขอหาไขควงแหลมกัน ต้องขออภัยเสียงด้วยนะครับ พอดีมีรถมาขายของ อ่ะก็หาเข็มก็ได้นะครับ เป็นเข็มนะครับนี่ เพื่อที่จะได้จิ้มนะครับ จิ้มไล่ฟองอากาศ ไล่อากาศช่องอากาศที่อยู่ข้างในนะครับ อ่ะ เพื่อที่จะเราจะได้กดกาวลงไป ให้มันเต็มนะครับ อ่ะให้กาวมันเต็มในช่องนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีอากาศอยู่ข้างในนะครับ บางคนก็อาจจะใช้มีดคัตเตอร์นะครับ เพื่อปาดให้มันเรียบนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ไปกลึงปาดออกอยู่ดีนะครับ ผมก็จะไม่ทำนะครับ อ่ะตรงนี้เราก็จะอุดประมาณแค่นี้นะครับ อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปปาดหน้าอีกแล้ว ปาดหน้าออกนะครับ ปาดหน้าตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูว่าตอนปาดเสร็จเป็นยังไงนะครับนี่ อ่ะก็ ปาดเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เราก็จะมาอุดฝั่งข้างหน้าแล้วนะครับ ข้างหน้าเราอุดตรงไหนบ้างนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ตรงช่องตรงนี้ นี่ ข้างตัวตั้งอากาศนะครับ นี่ ในรูนี้นะครับ นี่ อุดแล้วแต่เราเลยนะครับ ตรงนี้ว่าเราอยากอุดเยอะอุดน้อยนะครับ แต่ตามความ จริงเราก็ไม่ต้องอุดเยอะมากก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอุดแค่ว่าช่วงที่มันขาด ช่วงที่เราตอนเราคว้านเปลี่ยนใบเนี่ยมันขาดนะครับ ใช้น้ำแฟบนะครับในการลูบมันก็จะเนียน อ่ะ โอเคนี่ครับประมาณนี้ แล้วก็อุดแค่นี้พอ นะครับ อีพ็อกซี่พอเดี๋ยวขอผสมอีกนิดนึง ถ้าไม่พอแล้วก็บี้ผสมเลย อุ้ย ไม่ต้องกลัวนะครับโดนน้ำเดี๋ยวมันก็แข็งเหมือนเดิมแข็งอยู่นะครับนี่ ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ อ่าตรงข้างล่างข้างล่างกันเลยนะครับ ทำไมถึงอุดนะครับอุดไว้อุดกันไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่กันว่ามันจะทะลุนะครับยี่สิบแปดเนี่ยไม่ทะลุนะครับตรงนี้ไม่ทะลุ แต่ว่ายี่สิบเก้าเนี่ยจะทะลุมานิดนึงนะครับข้างในเนี่ยนะครับจะทะลุตรงนี้มานิดนึง แล้วก็อุดไว้เผื่ออนาคตข้างหน้าลูกค้าอยากจะควนเป็นยี่สิบเก้านะครับ อาจจะไปหินเข้านะครับ หินเข้าไปข้างในแล้วก็ ใบลิลิ่งนะครับปิดไม่สนิทหรือว่าค้ำใบ แตกใบเป็นรอยนะครับ แล้วก็อุดกันไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วแต่คนทำนะครับแล้วแต่คนทำบางคนก็ไม่อุดตรงนี้ แต่ผมจะอุดไปเลยนะครับนี่ ถ้าอยากให้มันสวยด้วยก็อุดข้างในนี้ด้วยนะครับนี่ เพื่อจะให้ไม่มีช่องนะครับ แต่ตามความเป็นจริงแล้วก็อุดแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับนี่ แค่นี้นะครับในการอุด พอกอีพ็อกซี่นะครับนี่ ในการที่จะเราไปคว้านเรือนนะครับก็จะอุดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรง หน้าสัมผัสตรงนี้นะครับแค่นี้นะครับก็สามารถไป ปาดหน้าคว้านได้แล้วแต่เราต้องไปตากให้มันแห้งก่อนนะครับประมาณสักเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงชัวร์ๆนะครับ ก็เราก็จะไปตากแหละนะครับแค่นี้นะครับ ผมก็จะตากไปกำแพงตัวนี้แหละนะครับ ตากไปกำแพงเลยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับในการอุดนะครับเพราะว่าวันนี้ดูเหมือนแดดจะไม่ค่อยออกด้วยนะครับดู ฟ้ามืดๆนะครับ อ่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปคว้านให้ด้วยนะครับอ่าก็ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ผมเอามาดูเรือนตัวสับให้ดูนะครับตอนนี้ก็เป็นแท้มือสองนะครับ ที่ทางการบิ้วใหม่ไว้สับนะครับนี่แท้ทำมือสองนะครับยี่สิบแปดมิล นี่ก็จะอุดที่เดียวกันเลยที่ผมอุดเห็นไหมอุดตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะครับนี่ ยี่สิบแปดมิลที่ผมเอาทำไว้สับนะครับ แต่ลูกค้าไม่สับนะครับอยากได้ตัวเดิมของเขาก็เดี๋ยวจัดการให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปทำด้วยนะครับ ว่าทำกันยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เป็นความรู้ให้ใครนะครับ ในการ อุดพอกอีพ็อกซี่นะครับสำหรับตัวเรือนที่จะไปคว้านเปลี่ยนใบลิ้นเร่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่างอัฐวาซาบิสวัสดีครับ